ครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับติดตามเจนีนะครับ
วางไว้เลยค่ะอยากได้น้ำไปเป็นสิริมงคลก็แกะเอาในแพ็คได้เลยนะคะ ที่เหลือค่อยวางนะใครไม่มีแบ่งกันนะคะใครไม่มีแบ่ง
ก็พี่น้องนะครับ นี่นะครับก็มี เจ้าหน้าที่นะครับท่านได้มา ดู ความเรียบร้อยนะครับ ทางท้องถนนนะครับพี่น้อง ตอนนี้จะลงด้านล่างแล้วนะครับ พี่น้องก็ บรรยากาศและพี่น้องด้านล่างนะครับที่มารอหลวงตานะครับ
จุดนี้เป็น บ้าน
นะครับ ตอนนี้ก็มา ถึงบ้านบางหลาโอนนะครับ พี่น้อง บ้านบางหลาโอนนะครับ ด้านล่างก็มี พี่น้องนะครับ ที่มารอกราบหลวงตานะครับถวายสิ่งของต่างๆเยอะมากนะครับ ด้านล่างนะครับ พาพี่น้องลงไปได้ชมกันนะครับ
ยิ้มใส่ก็พอแล้วมั้งคะ วางไว้เลยค่ะแม่ วางไว้เลยนะคะ ค่ะ
คนท้องนะครับ หลวงตาท่านเมตตาคนท้องนะครับ ได้ มอบน้ำให้นะครับ
แม่ลูกนะครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ เป็นมงคลทั้งหมดนะครับไปดื่มไปกินนะลูกนะ
ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ท่านได้มาลาหลวงตา สาธุครับ สาธุสาธุครับ
เดี๋ยวมีเจ้าที่มารับนะครับ เดี๋ยวจะไม่ให้รับนะครับสาธุบุญครับอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านทุกคนนะครับ
สาธุสาธุครับ
ค่ะ
สาธุสาธุคร
สาธุบุญัอนุโมทนาบุญนะครับขอได้บุญกุศลทุกท่านทุกคนนะครับ
บ ครับสาธุครับ สาธุสาธุครับ นี่นะครับ พี่น้องด้านล่างนะครับ ที่รอหลวงตานะครับ ตอนนี้นะครับหลวงตาท่านก็ลงมา ถึงด้านล่างแล้วนะครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับ ถอดหมวกนะครับถอดหมวกด้วยนะครับผม สาธุสาธุครับ สาธุครับสาธุครับ จับน้ำด้วยครับจับน้ำสาธุสาธุครับ ยกน้ำไว้นะครับยกน้ำไว้ถวายหลวงตานะครับ สาธุสาธุครับ ยกน้ำไว้นะครับ
ยกขึ้นสูงๆเลย สูง
สาธุสาธุครับ
น้ำเปล่าวางไว้นะคะน้ำเปล่า
สาธุสาธุครับ
จับมาเลยจับมาเลย จับทีเดียวเลย
ได้นะคะที่เหลือวางไว้นะ
จับครับจับน้ำไหมครับจับน้ำสาธุครับสาธุจับน้ำถวายก่อนนะครับ สาธุสาธุครับ
ยกครับยกน้ำด้วยครับยกน้ำด้วยนะครับยกน้ำยกของถวายนะครับสาธุครับ
สาธุครับสาธุครับ วางได้เลยนะครับเดี๋ยวมีด้านหลังมารับนะครับ ยกน้ำด้วยนะครับยกน้ำด้วยครับสาธุสาธุครับ
สาธุครับอันนี้ถวายด้วยเหรอครับ
อันนี้มีข้าวเหนียวข้างในค่ะ
ถวายด้วยป่ะครับ
ตัวนี้เอา
ครับ
สาธุสาธุครับ
ยกน้ำด้วยครับยกน้ำด้วยครับยกน้ำด้วยนะครับสาธุครับ
สาธุสาธุครับ
ยกน้ำครับยกน้ำครับ
ยกขึ้นไว้นะครับสาธุสาธุครับ นะครับพี่น้องนี่ เจนีนะครับมาถ่ายอีกช่องหนึ่งนะครับ ทางนั้นจะเป็นช่อง ตั้มดัมซิ่งนะครับส่วนผมจะเป็นช่อง ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับพี่น้อง ได้ไปลงให้พี่น้องนะครับได้รับชมนะครับ ทั้งสองช่องนะครับสาธุสาธุครับ สาธุครับสาธุครับ ยกขึ้นยกน้ำขึ้นไว้นะครับ ฮะ ได้ครับผมได้ครับสาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับ
ให้บนรถเหรอครับ
สาธุสาธุครับ
น้ำดูนมดูขนมให้คุณยายด้วยนะ
นะครับด้านหน้าก็พี่น้องเราเยอะมากนะครับด้านหน้านะครับ สาธุสาธุครับ
ถูเลยนะลูกนะเป็นมงคลนะครับหลวงตารับแล้วเป็นบุญแล้วแล้วก็หลวงตาคืนให้แล้วก็ส่วนน้ำเดี๋ยวรับดูน้ำเป็นก็ได้นะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่น้องก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ และกดกระดิ่งไว้นะครับ พี่น้องเพื่อรับชมนะครับคลิปใหม่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับ